สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโท Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแปรสภาพทอง สิบ ล้านให้เป็นลูกอมดาวนะครับ ดูซิว่าผมจะได้ลูกอมดาวเท่าไหร่นะ คือ ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี รองของผม ผมอยากได้เพ่ยๆนะครับ เพ่ยๆเนี่ยราคา หกหมื่น ลูกอมดาว แต่ผมมีลูกลูกอมดาวอยู่แค่ สองหมื่นสองพัน นะครับ มันก็ขาดอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะ เดี๋ยวผมจะลองทำดูว่าผมจะได้ลูกอมดาวเท่าไหร่ วิธีการทำนะครับก็ สะสมคะแนนของขวัญนะครับให้ครบ ยี่สิบ เมื่อเราสะสมคะแนนของขวัญครบ ยี่สิบ เราก็จะได้หนึ่งกุญแจ ถ้าเราสะสมครบ ห้า กุญแจ เราก็จะสุ่มแจ็คพอตได้หนึ่งครั้งนะครับ โดยไม่ต้องใช้เพชรนะ วิธีการหา คะแนนของขวัญนะครับ ก็หาได้จากการกดถูกใจเพื่อน ส่งใบ clover สีเขียว สีทองนะครับ หรือ ซื้อแพ็คการ์ด หรือจี้นะครับในร้านค้านะครับ เราก็จะได้คะแนน อของขวัญนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อ แพ็คการ์ด แพ็คจี้นะครับ ราคาใดก็แล้วแต่นะครับ เราจะได้ สองคะแนนของขวัญนะ ผมจะซื้อแพ็ค ห้าพัน แล้วกัน เพราะว่าแพ็คนี้มันเป็นแพ็คที่ถูกที่สุดแล้ว ผมมีทองนะครับ แปดสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสน เดี๋ยวผมจะใช้ไปสิบล้าน ก็ จะให้เหลือทองนะครับเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดล้าน กับอีกเจ็ดแสนนะ แล้วค่อยมา มาอันเนี้ยมารับลูกอมดาวกันดูซิว่าผมจะได้ลูกอมดาวเท่าไหร่ ไปเริ่มทำกันเลย นี่นะเราก็ซื้อไปเรื่อยนะครับ ซื้อไปเรื่อยเราก็จะได้คะแนน คะแนนลัคกี้เนาะ เดี๋ยวผมซื้อไปสักพักนึงก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปนะครับ หนึ่งล้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้กี่กุญแจนะ อ่า หนึ่งล้านนะครับ เราได้มา ยี่สิบเจ็ด กุญแจนะครับผม อ่า สุ่มเลยไหมอ่า สุ่มเลยดีกว่า ปั๊บ อ่า เจ็ดสิบลูกอมดาวนะครับ นี่นะ คือ เราไม่ต้องนะครับ เราไม่ต้องใช้เพชรนะครับ เราใช้ทอง แปรสภาพให้เป็นกุญแจนะครับ แล้วเราก็มาสุ่ม อ่า หมดแล้ว ไป ไปซื้อต่อ อ่ะตอนนี้ก็ผ่านไป สามล้านทองแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกุญแจกันนะเราได้มาเท่าไหร่อ่าเราได้กุญแจมา ห้าสิบห้ากุญแจนะครับไปซูม หมื่นทอง เจ็ดสิบเจ็ดสิบลูกอมดาวนะครับ หมื่นทองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอลูกอมดาวอ่ะ สามสิบเพชรเอ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่ เออเจ็ดสิบลูกอมดาวโอ้ย แพ็คพรีเมียม อืม หนึ่งหมื่นทอง สองหมื่นทอง หนึ่งหมื่นทองเฮ้ยรวมดาวรวมดาวรวมดาว โอ้โหตัวสุ่มจี้พรีเมียมนะ หมดแล้วกุญแจ ไปต่อ อ่ะตอนนี้ก็ผ่านไปห้าล้านนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเปิด กุญแจกัน ไป ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ห้าสิบเก้ากุญแจนะครับ มาโอ้โหขอลูกอมดาวหน่อยอยากได้ลูกอมดาวเออสองร้อยลูกอมดาวอ้าวอุ้ยทำไมไม่ได้พันห้าวะเนี่ยหรือไม่ก็สองพันห้าเนี่ย แหมเสียดายเสียดาย อืม เอ้ยพันลูกอมดาวโอ้ยเยี่ยมไปเลย ได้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  เฮ้ยเจ็ดสิบเจ็ดสิบลูกอมดาวก็มาอยู่นะอืมไม่ดีละ หนึ่งร้อยลูกอมดาว ไป ไปเปิดต่อ อ่ะตอนนี้ก็ผ่านไปเจ็ดล้านทองนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเปิดคะแนนลัคกี้กันนะ อ๋อเรามาเปิดนะครับเปิดกุญแจ ไปหมดแล้วเรา แทบอ้วกนะครับ นี่ผ่านไปเจ็ดล้านแล้วบอกเลยโอ้โหยังเหนื่อยเลยอะ อืมเอา เสียดายพันห้านะอ๋อสิบเพชรโอเคอยู่ สิบเพชรเออไม่ได้ไม่ได้ลูกอมดาวเอาเพชรก็ได้สองหมื่นทอง หนึ่งร้อยลูกอมดาว หนึ่งร้อยลูกอมดาวเอ้ย ยี่สิบเพชรเออ ไปต่อ อ่ะตอนนี้ก็ นะครับเปิดไปแล้ว <laughs> สิบล้านทองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป สุ่มกุญแจนะครับา เจ็ดสิบลูกอมดาว หนึ่งร้อยลูกอมดาวอืม แปดสิบเพชรด้วยนะหนึ่งหมื่นทองนะครับ สามสิบเพชรเอ้ยหนึ่งพันเพชรหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ถ้าได้หนึ่งพันเพชรนี่ หายเหนื่อยเลยนะเนี่ย หนึ่งร้อยลูกอมดาวนะครับ อืมพรีเมียมก็มา หนึ่งหมื่นทอง เจ็ดสิบลูกอมดาว พรีเมียมนะ หนึ่งหมื่นทองโอ้ยสองครั้งสองครั้งหนึ่งร้อยลูกอมดาวอุ้ย ครั้งท้ายแล้วหนึ่งร้อยลูกอมดาวนะครับผม ไปเดี๋ยวเรา ไปรับนะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะอ่ะ รับนะครับ ฟับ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  ได้มาหนึ่งร้อยเพชรนะครับกับอีก สองพันเจ็ดร้อยลูกอมดาวนะ ได้ทองมาเท่าไหร่เนี่ยได้ทองมาอีกแสนเก้านะครับอืม ก็ โอ้ก็ พอสมควรเลยนะได้ตั้ง สองพันเจ็ดร้อย เนี่ย แต่ว่ามันก็เหนื่อยนะครับ <laughs> กดไปเนี่ยโอ้โหผมนี่ แทบจะหลับอ่ะ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ขาดลูกอมดาวนะก็ลองเอาทองไปย่อยนะครับไปย่อยเพื่อเป็นกุญแจนะครับกุญแจแล้วเอากุญแจมาสุ่มนะก็ ขอให้โชคดีกับอีเวนต์นี้ส่วนผมนี่ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย